ยังไง
เบิ่งทางเมื่อนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีปะลุง
อ้าว
สบายดี
ตกลงสิมาละตั้งรับปักทานอยู่พี่บ่ หืม บ่
น้องแคนพี่น้อง ที่มานอนนำลุงบ่มื้อนี้หึ
อืม
หรือมานอนนำเจ้าบ่มิน
หึ
มานอนนำไผค่ะ
มันสิมานอนนำหนูน้อยบ่
บ่ หืม ยังมาพี่มา มา น้องแค่ก็ยังมายังมาอีกมิน
น้องแคนสิมานอนนำ มื้อนี้เพิ่นว่านอนนำลุงบ่ น้องแคน
เจ้าบ่อยากเมื่อบ่มื้ออื่น
หึ
นอนพี่แล้วเจ้าอย่าให้ได้มื้อแลง
ที่นอน สิแจ้งอยู่บ่เด้ <laughs> ว่า
ผมเมื่อมาไปสิให้แล้ว
อืมให้หาน้องให้หาพ่อหาแม่เด้ฮะ
บ่เคยอัน แยกนอนจักเทื่อ
ว่าเคยแยกอยู่บ่
มันสิหายย้อนคำเว้าคนหั่นน่ะ
<laughs>
เว้าไปเว้ามาก็
อืม
ได้เบิดส่งกลางคืน
มันสิหายย้อนคำเว้าคน
บ่พ่อเพิ่นโทรมาแล้วเมื่อกี้มาบอกว่าหยัง
พอโทรมาว่าได้ใด
ว่าอย่าให้เด้อบอก
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวกับปิ้งเครื่องในหมู ลิ้นหมูปิ้งปาก
แจ่วยังไง
กินไปเองไปสิ
แจ่วกากหมู
หนูน้อยก็กินข้าวเองโอ้คือเก่งแท้ลูก หึ หนูน้อยคือเก่งแท้กินคำใหญ่ๆเลยเด้อ
ว่า
หึ
ก็บ่ได้หูแต่แดง
หยัง
หมู
โอ้ย
น้ำชอบ
บ่แห้ง เอาบ่น้ำพอจะให้
กินกินกิน
แมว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 
อยู่บ้านเจ้าแล้วกินข้าวกับหยังบ่แคน
บอกลุงทำไมลูก
แคน อยู่เฮือนเจ้าแล้วกินข้าวกับหยัง แต่ละมื้อนะ ปลากระป๋อง ทอดไข่
บางมื้อบ่มีแล้วลูกกินกับหยัง
จริงไหม
อืม
คนหลายจั่งซี้แหละก็เข้าใจ
ว่าลุงก็เคยอันนี้เนาะแม่นบ่อ้าย แต่ยังน้อย ครอบครัวเฮาก็โอ้ย
ลูกหลายอย่างนี้นะมีแต่พ่อแม่บายเกลือให้ด้วย
อืม
ตื่นเช้ามาระบายพลปั้นพลปั้น
จี้ข้าวจี้ว่าซั่นกันเนาะ
จี้เขาจี้
แต่ทางอีพ่อบ่เคยปาให้ลูกหิวปานนั้น เราหาอยู่หากิน
ใบ
ก็
เก่ง
นี้เนาะ
บ่ได้มองว่าหิวเพราะว่ามันก็สิ้นแบบนั้นนะตื่นมาพ่อแม่เอาหยังให้ก็กิน บางทีก็
เจ็ดสิบห้า
หมกป่าบ่ายแซน ปั่นข้าวก็กิน
ข้าวแลงนะพี่น้องเนี่ยบอกนะ เอา เดี๋ยวพอเช็ดคำให้เด้อ เนี่ย แคนเขาว่ะพี่โล
อย่าไปใกล้มันติหลุดนี้อย่างนะ
อ้าว
ความตั้งใจสิมานอนนำลุงยันบ่ได้นอนนำลุงอยู่
เดี๋ยวกินยัง เขาเงียนห้องได้ล่ะ
คนหนึ่ง
อืม อืม นี่ตะมันซุกข้างนั้นลุงเอาไว้ให้มัน ได้อะไรอีกหน่อย อืม
มีน้องจะคนกัน จะมีน้องจะคน
บอกแล้วไหม
สามคน
สามคือปนอก
อ้ายเด้อ้ายเอื้อย
สองคน
สองกับสามทั้งนั้นเป็นหก
อืม
น้องสามอ้ายสอง
มี
ห้องเอื้อย
หกคนบอกแคน
เกี่ยวเขาแล้วหรือบ่
ยัง
ยังหลายบ่
ไม่
เขาลงข่อยคือลองงอก มันมีพัดกันฮื้อ
โอ้ยออกคือกันอะไรนี่กะ
บ่ได้ว่าฮื้ออัน มันแซ่น้ำเนาะ แล้วนี่ก็
ถ้าผัดออกงอกไว้ว่าเห็นเนาะกระดอกกระเดี่ยบ่
ออกไวได้
มันชุ่มแล้วมันแซ่
ถึงน้ำฝนแท้ๆแบบ มือเดียวเนาะ
คันแบบปรุงใส่แถวคันหน้านี่แห้งคัก
อืม
แห้งออกง่าย
มันบ่มีแดดแล้ว ก็เลยมันได้พากันเป็นมัดประดับเบิดมัดเป็นกำเป็นกำค้างไว้ค้างไว้
แยกออกบ่
พอ มันบ่ถึกน้ำเลยแล้วมันถึกลมมันก็สิแห้ง หากยาวไปแล้ว
อืม อันนี้คือการ
อืม
เอาเขาคนขึ้นมาบ่แล้ว
เขาตะวอน
เราไปได้ยังเท่า
เขาตะวอนมาวอนเนาะเราเห็นอย่างผลเกี่ยวเสมอ เมื่อวานนี่ก็เกี่ยวเมื่อซืนก็เกี่ยว
อ่า
เกี่ยวเมื่อวานนี่เราก็คนมานี่ ปั่นมานี่
อืม
ในข้างทางเนี่ย ลุ่มเฮือนใหม่เออลงมา เมื่อวานฝนตกจากกาพันเกี่ยวเสย
บ่ได้ย้านฝนเลย
อืม ไม่แล้วก็ปั่นแต่ว่าเขาเกี่ยวประดับมันนะ
อืม
มันก็ บ่เปียกน้ำ
อืม มันตกมันกลายเลยเนาะ สมมุติขายเป็นฝนมันก็แห้งหมดแล้ว อิ่มบ่ลูก น้องแคนกินให้อิ่มเด้อ
อืม
อิ่มนะ
ล้างมือ เอาผ้าให้อ้ายเช็ดมือแหน่
ไปให้เช่นลูก น้องน้อยเก่งนะ กับกล้วยกับกล้วยกับปลา
ยังบ่ได้ปีเหรอวะ
นี่ของไทยคลิป
ปิดหยังอีก หืม มันกินแล้ว โอ้ อืม อืม
โอ้ยบักซีแดงชนะ
อืม
นี่โอ้ย ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้สีเขียวอย่างเงี้ย มันชนะมันได้รางวัลบัก เออไปละ
แดดกับใครแน่มื้ออื่นเนาะ
อืม
พอได้เกี่ยวข้าวพอได้ฮื้อ ซุ่มน้ำก้อนก้อยไว้เลยเขากัน
หยุดนะ หยุดก่อน
อืม
ได้ปั้นน้ำแน่แล้วว่าเขาจะ
ปั่นสองเทื่อแล้ว
อืม เดี๋ยวเป็นร้อยเถาะแล้ว
อืม 89 สอบ
อืม
ทำไมกูไม่สี ผ่าไม่ผ่า
Videoได้ยักร้อย
250
อืม
อันนี้ฮังก็จ้างเกี่ยวมือเดียวแล้ว
ไม่เอาที่คนเด้อ
มือที่สองก็บ่ได้พ้นทำแล้วครับบ่ได้
ยังบ่ได้ปั้น
ยังบ่ได้ปั่นยังบ่ได้หา
มัน
เขาได้บักหลายๆนะ
อืม
เล่นก็คุ้มได้ที่ นี่
มื้อนี้พากันไปมัดอันเป็นกำเบิด
ได้ลายอย่างนี้
เขางามกว่าเก่าแล้วปีนี้
เขางาม
คุณพูดออกเด้อออกเด้อ
มันเฮาคือไข่ๆกว่าเก่าว่าปีนี้
ไม่กู
แต่ว่ามันแดดหนู เป็นตาสิเป็น แถมติดพยาธิอีกแล้ว เขาเฮานะ เป็นเพลี้ย สิว่าจั่งใด น้องเจ้าบ่ได้เป็นพยาธิหรอวะ มันก็งามเสมอเลย อันนั้นเป็นเพลี้ย เพลี้ยลงเงา
นี่แหละ
พอแล้ว
ข้าวสิเกี่ยวแล้วจักสิเป็นแนวใด เพราะมันแช่ฝนหลายมื้อมันตกเหงา
ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ทุกคนทุกคน สุหม่องสุบ่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี